สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะคะ รายจ่ายเบี้ยยังชีพและเงินช่วยเหลือประจำเดือนนะคะ เตรียมกดเงินได้เลยค่ะสำหรับ 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินเข้าบัญชีนั่นก็คือ คนพิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะคะ นั่นก็คือวันนี้ค่ะ จะมีเงินเข้าทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ นั่นก็คือเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ จะได้รับเงินตั้งแต่ 600 บาท จนถึง 1,000 บาท เบี้ยผู้พิการค่ะ จะได้รับเงินตั้งแต่ 800 บาท จนถึง 1,000 บาท และเงินอุดหนุนเด็กค่ะ ได้รับ 600 บาทนะคะ ซึ่งนะคะกลุ่มผู้สูงอายุในวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะคะ รัฐบาลยังคงจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเท่าเดิมดังนี้ค่ะ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีนะคะ ได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปี จะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปี ได้รับเดือนละ 800 บาท และ 90 ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเดือนละ 1,000 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนต่อไปต่อเนื่องตลอดชีพนะคะ ตามอัตราเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดตามช่วงอายุค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะยังไม่มีการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพแต่อย่างใดค่ะ ไปดูกลุ่มผู้พิการกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ ปกติแล้วจะได้เดือนละ 800 บาท เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ โดยเงิน 1,000 บาทนี้นะคะ จะโอนเข้าในบัญชีของท่านปกติค่ะ ก็คือวันนี้จะได้เป็นงวดแรกนะคะ รวมถึงผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวประชาชนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะเพิ่มให้ผู้พิการเป็นเดือนละ 1,000 บาท ก็คือ จะได้เงินโอนเข้าบัญชีไปแล้ว 200 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้จะโอนเข้าบัญชีอีก 800 บาทค่ะสำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่อายุเกิน 18 ปีแล้วนะคะ และไม่มีบัตรสวัสดิการ ก็ยังได้เบี้ยความพิการเท่าเดิมนั่นก็คือ 800 บาทค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินโอนนะคะ ซึ่งวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ วันที่ 9 ตุลาค่ะ ในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ เดือนละ 600 บาทเท่าเดิมค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะคะ เงินนะคะจะเข้าทั้งหมด 3 กลุ่ม เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กค่ะ ก็ลองเข้าไปเช็คบัญชีกันได้นะคะ ว่ามีเงินเข้ากันหรือยังค่ะ ขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกกำลังใจเลยที่คอยติดตามและก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ทางช่องจะพยายามหาข่าวแล้วก็อัปเดตข่าวให้ทันกับเหตุการณ์นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพ ทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ